สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญิศาส่งแสง ชื่อเล่นชื่อซีน อยู่ชั้นป.1/3 เลขที่ 9 วันนี้จะมาอ่านคำในบทเรียนใหม่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ชุดที่ 1 1 ตา 2 งา 3 ขา 4 หาง 5 หู 6 งวง 7 ใบโบก 8 ใบบัว 9 มา 10 มี 11 ดู 12 ไม่ 13 มาดู 14 กา 15 ปลา 16 อา 17 หูกา 18 งาดี 19 มีขา 20 โยก ชุดที่ 2 1 ภูเขา 2 พ่อ 3 แม่ 4 หา 5 ให้ 6 ได้ 7 ดีใจ 8 ดูแล 9 รัก 10 มาหา 11 ตาดู 12 ปูนา 13 อารี 14 ชื่อ 15 ลา 16 1 17 2 10 18 3 19 4 4 5 20 เหมือน ที่ 3 1 ไก่ 2 ลูกช้าง 3 ชู 4 จ้อง 5 ร้อง 6 เรียก 7 เพื่อน 9 เพื่อน 8 เด็ก 9 ไป 10 ตัว 11 โต 12 เรา 13 กัน 14 เป็น 15 แห 16 7 17 8 18 9 19 10 20 แจกัน ชุดที่สี่ หนึ่ง คอ สอง ผูก สาม ลาน สี่ อ้อย ห้า เดิน หก เล่นน้ำ เจ็ด ลำธาร แปด กระดึง ห้ากระพรวน 10 ที่ 11 และ 12 แต่ 13 ตาม 14 หาย 15 ดัง 16 อยู่ 17 เวลา 18 ทันที 19 โป๊กเป๊ก 20 กรุ้งกริ้ง กุ่งกรุ๋งกริ๋ง ชุดที่ห้า หนึ่ง เข้า สอง หิว สาม เรียน สี่ ปิ่นโต ห้า กระเป๋า หก โรงเรียน เจ็ด หน้า แปด หนังสือ เก้า โบกมือ 10 ต่อ 11 น้อย 12 ส่งเสียง 13 เอิ๊กเอิ๊ก 14 ไก่แจ้ 15 ชี้มือ 16 สาคู 17 บ้าใบ้ 18 ถือไม้ 19 ปู่ย่า 20 แห่แห่ดู ชุดที่หก หนึ่ง แถว สอง เชือก สาม กล้วย สี่ หมู่บ้าน ห้า ควาญช้าง หก วงกลม เจ็ด ละ แปด กี่ เก้า ทำ 10 ย่อลง 11 ใช้ 12 เมื่อ 13 ข้าง 14 ท้าย 15 กิน 16 ฝึก 17 ทุก 18 จูง 19 ของ 20 คอย ชุดที่เจ็ด หนึ่ง จับ สอง จบ สาม ครั้ง สี่ หลาย ห้า วันนี้ หก ครูใหญ่ เจ็ด กำลังใจ แปด เมีย เก้า ตัวเตี้ย 10 ถู 11 วิ่ง 12 พ่น 13 หัวเราะ 14 คูเข่า 15 อาบน้ำ 16 สับปะรด 17 ผ้า 18 ใน 19 ใส่ 20 แช่ ชุดที่ 8 หนึ่ง ต่าง สอง อิ่ม สาม แข่ง สี่ แล้ว ห้า กอง หก ออก เจ็ด ทั้ง แปด ลั่น เก้า ลง 10 ต้น 11 หลัง 12 ห้าห้า 13 ความสุข 14 สะอาด 15 ลำธาร 16 มะไฟ 17 ปุปะ 18 ยาแก้ไอ 19 ลูก 20 แย่ง ชุดที่ 9 หนึ่ง ลูก สอง แย่ง สาม โกรธ สี่ ประตู ห้า ฟุตบอล หก ตลิ่ง เจ็ด ก็ แปด คำ เก้า เตะ 10 รู้ 11 ไล่ 12 ว่า 13 ขึ้น 14 คน 15 ชวน 16 นั่น 17 ผ่าน 18 เดิม 19 ริม 20 จาก
ชุดที่ต่อไป
หยุดยัง หนึ่ง สอง สาม ชุดที่ 10 หนึ่ง บอก สอง พูดเพราะ สาม สัตว์ สี่ ใหญ่ ห้า หรือ หก หนุ่ม เจ็ด เหมือน แปด หยุด เก้า กลับ 10 กลาง 11 เอะอะ 12 เบา 13 พลาย 14 ทะแนะ 15 ตอนบ่าย 16 สนาม 17 สักครู่ 18 ชอบใจ 19 เกาะ 20 ขวาง ขอบคุณค่ะ